สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการถอดสลักข่าวกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะคืนนี้จะพาท่านผู้ชมมาถอดสลักเกาะพลังงานสีเขียวนะคะหรือว่าเกาะต้นแบบพลังงานสะอาดนะคะ Green Island ค่ะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าประเทศไทยมีความพยายามในการผลักดันให้เกาะแห่งหนึ่งเป็นเกาะที่ใช้พลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวไม่ใช้พลังงานที่มาจากฟอสซิลเลยนั่นก็คือเกาะพะลวยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีการนำพลังงานทดแทนทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมมาใช้บนเกาะนะคะแล้วก็สร้างระบบสาธารณูปโภคนะคะโดยใช้พลังงานทดแทนเนี่ยมาเป็นตัวเสริมด้วยนะคะเพื่อให้ความเป็นอยู่ของชุมชนนั้นดีขึ้นแต่คำถามก็คือว่าทำแบบนี้แล้วจะยั่งยืนไหมการตอบรับของชาวบ้านเป็นอย่างไรจะเป็นจริงได้แค่ไหนเดี๋ยววันนี้เราคุยกับทางอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานท่านไกรฤทธิ์นินคูหาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเก้งครับ
ค่ะ วันนี้มาอยู่กับเรานะคะจะมาไขถอดสลักตรงนี้ให้เราฟังว่าทำอย่างไรเกาะพลังงานสะอาดจะเป็นจริงได้แต่ขออนุญาตท่านผู้ชมพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาถอดสลักข่าวกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สขอนแก่น และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กรม